ก็ อนุโมทนา โยมเปียงโยมแพรโปรดพอใจโยมแมวโยมแสนฟางข้าวแล้วก็ ลูกเทพ <coughs> ก็เราก็ไปร่วมบุญกันที่เชียงรายมาแล้วเด็กๆไม่ได้ไปก็มีโอกาส พาเด็กๆไปเมื่อสมควร เมื่อกี้เห็นเสื้อแพร สติ เราดีเสื้อนี้ดีพอเหลือบเห็น ไม่ค่อยมีสติไม่ค่อยมี มันจริงๆมันก็ดี จริงๆมันก็ตรงกับการปฏิบัติธรรมที่ เราเนี่ยอยู่กับความไม่ค่อยมีสติ ทีนี้การที่เราเขียนแบบเนี้ยก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่น่ารักดี ที่เข้ากับหลักการภาวนาที่เราฝึกอยู่ก็คือ เราฝึกเพื่อให้เห็น การ เผลอ ทุกวันนี้เราเผลอไปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ เผลอไปทาง เวลาเห็นรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเราเผลอตลอดจิตส่งออกไปข้างนอก ก็เป็นเพราะว่าสติไม่ค่อยมีนั่นแหละ ทีนี้เมื่อเรารู้แล้วอ๋อ เราไม่มีสติ มันก็จะมีสติขึ้นมาไม่ใช่เรา สร้างสติให้เกิดขึ้นนะเพียงแต่เรารู้ว่าไม่มีสติ เมื่อนั้นแหละสติจะเกิดขึ้น สติคืออะไรคือ การจำสภาวะได้คือ จำได้ว่าไอ้แบบนี้มันคือความเผลอความไม่ชอบความโกรธความโลภ ความหงุดหงิด พอเราเห็นครั้งแรกเนี่ย เรา จำมันได้อาจจะไม่ค่อยชัดเจนแต่เมื่อเราเห็นบ่อยๆเผลอบ่อยๆและเห็นบ่อยๆมันจำได้พอ เมื่อไรที่มันเกิดขึ้นปุ๊บ มันจะเห็นและจำได้แล้ว สติจะเกิดไว ไอ้ความรู้สึกเหล่านั้นมันจะดับลงไป แต่อย่างเราใหม่ๆเนี่ยบางทีโกรธปุ๊บสมมติลูกมันทำอะไรไม่เข้าท่าเราก็หงุดหงิด นี่เราก็หงุดหงิดนานอยู่กับมันนานแต่พอเราไวขึ้นสติไวอ่ะ เห็นปุ๊บอ่ะหงุดหงิดเนี่ย ไม่ได้พุ่งไปที่ลูกแล้วแต่พุ่งมาที่ ใจเราเอง ย้อนมาที่ใจ จริงๆนะเนี่ยชื่อลูกๆชื่อพวกเราเนี่ยบางคนเนี่ย เป็นชื่อที่ดีเลยนะ อย่างพอใจเนี่ยอย่างโปรดเนี่ยอย่างปรัดเนี่ยหลายๆคนเนี่ย แต่ที่ชอบคือเปียง เปียงกับพอใจ มันเข้ากับธรรมะอาจจะไม่รู้ว่าเปียงเนี่ยแปลว่าอะไรเปียงอาจจะหมายถึงญี่ปุ่นหรือจีนอะไรอย่างเงี้ยนะเกาหลงเกาหลี คนเหนือ คำว่าเปียงแปลว่าพอดี ไม่รู้เคยรู้ไหม เปียงก็คือเพียงพอนั่นแหละ ภาษาเหนือพอพานเนี่ย เขาจะใช้เป็นปอปาเวลาออกเสียงเนี่ย เพราะฉะนั้น เมื่อเรา มีความพอดีคือทางสายกลางเนี่ย เมื่อวานเนี่ยก็เป็นวันที่พระพุทธเจ้าท่านแสดงโอวาทปาติโมกข์ให้เรารู้จักการปฏิบัติในศาสนาคือ มี เขาเรียก โอวาทปาติโมกข์สัพพปาปัสสะอกรณังกุศลสูปสัมปทาสจิตตปริโยทปนัง เอตังพุทธานาสาสนันติก็คือ การไม่ทำบาปทั้งปวง สัพพปาปัสสะอกรณังกุศลสูปสัมปทาการทำกุศลให้ถึงพร้อมแล้วก็สจิตตปริโยทปนังการทำจิตของเราให้ขาวรอบนี่คือคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย แล้วอะไรจะทำให้มันขาวรอบก็คือการปฏิบัติ แบบทางสายกลางนั่นแหละมัชฌิมาปฏิปทาความเพียงพอดีนั่นแหละเพียงพอรู้จักพอเพียง ก็จะทำให้พวกเราดำเนินชีวิตไปได้ในเส้นทาง แห่งมรสุมแห่งควันหมอกที่เข้ามาควันหมอกที่น่ากลัวคือควันหมอกแห่งกิเลสตัณหานั่นแหละ ไม่ว่าพระหรือโยมเจอกันทุกคนกว่าครูบาอาจารย์กว่า วันที่เราจะพ้นทุกข์จะมาถึงนะก็ต้องผ่านมรสุมผ่านความเจ็บปวดมากมายยิ่งเรามีภาระมากมายนะจะรู้เลยว่าโอ้ มันมีความทุกข์มากแค่ไหนแต่ คนที่มีปัญญาคนที่มี ศาสนามีพุทธะอยู่ในใจเนี่ย ผ่านได้ เพราะว่าพุทธะคืออะไรผู้รู้ เราไม่หลงมีทุกข์เรารู้ เราไม่หนีทุกข์ เรารู้ทุกข์เมื่อเรารู้ทุกข์แล้วเนี่ย เหตุแห่งความทุกข์มันจะถูกละเราไม่ต้องไปละ มันเราแค่รู้มันเดี๋ยวมันก็จะทำงานด้วยตัวของมันเองว่าอ๋อประมวลผลว่าแบบนี้แบบนี้นะเมื่อมันทุกข์เราจะทำยังไงมันก็จะ ปิ๊งขึ้นมาเอง ฉะนั้นก็เด็กๆก็เรียนหนังสืออยู่ก็ อย่าไปง่วงนอนตอนเรียนนะ แอบเอาขนมไปกินก็ได้เนาะ แอบกินขนมตอนเรียนวะ เดี๋ยวให้พี่เอาลูกอมให้ ก็อนุโมทนาก็อาตมาก็ไม่มีอะไรตอบแทนก็นอกจากธรรมะนี่แหละก็เป็นกำลังใจให้มีโอกาสก็ไปเชียงรายกันถ้าลงมากรุงเทพก็อาจจะได้เจอกันอีก อนุโมทนานะรับพร ยันทาวาริวหังปุรามปาริมบูเรนติสังครังห่วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ชั้นใดเอวเมวัยโตทินังเปตนังอุปกัปปติ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในโลกนี้ยอมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปได้แล้วฉะนั้น อิจฉิตังปฏิตังตุมหังขออิทธิพลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว ขิปปเมวะสมิจจตุจงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ชันโทปนาราโสยันทาเมื่อพระจันทร์ในวันเพ็ญมณิโชติราโสยันทาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดีสัพพีติโยวิวัชชันตุความจันไรทั้งปวงจงบำราญไปสัมภโรโควินาศตุโรคทั้งปวงท่านจงหายมาเต็มภวันวันตรายโย อันตรายามีแก่ท่านสุขีทีคายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอัมพิวานดนาสีลิสะนิจังบุทธาปจายโน จัตตารโรธัมมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลังพรสี่ประการคืออายุวันนาสุขังพละย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจด้วยประการฉะนี้แลภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน รังขันตุสัมปเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าสัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมสัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์สัทธาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ กราบพระกราบพระสอนเด็กๆกราบพระ3 ครั้ง
นั่งดีๆกราบสามทีนั่งดีๆ